สวัสดีค่ะ มาดามจินพากินพาทำค่ะ วันนี้จะมารีวิว ผักสลัดนะคะ สลัดนะคะ กรีนโอ๊กนะคะ เห็นไหมคะ ที่ขุดแปลงไว้วันนั้นนะคะ เอามาลงแล้วนะคะ สลัดค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อีกหน่อยก็จะได้กินแล้วนะคะ อายุสองอาทิตย์กว่าค่ะ นี่ค่ะ กำลังถอดยอดออกมานะคะ นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ ผักปลอดสารนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ งามไปเลยค่ะ อีกแปลงหนึ่งนะคะ อันนี้ถั่วค่ะ แปลงนี้ถั่ว และก็ผักกาดนะคะ ผักกาดขาวค่ะ กำลังเกิดเหมือนกันเลยค่ะ เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งค่ะ ขึ้นงามแล้วค่ะ นี่ค่ะ กำลังขึ้นงามเลย สงสัยต้องเอาไปขยายแล้วค่ะ เพราะว่ามันเกิดซ้อนกันนะคะ อยู่กลุ่มเดียวกันเยอะเลย